ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ลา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 เอาออกมาร้องกันฮ่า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 ร่างกายเรามันชันลาลาลาออกมาเต้นกันฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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 
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่ๆจะมาเล่านิทานเรื่อง อาหาร 5 หมู่ของหนูริโกะเชิญรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปฟังนิทานนะคะ เรามาดูตัวละครกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีริโกะเด็กหญิงเลือกกิน คุณหมอใจดี คุณพ่อและคุณแม่ค่ะ กริ๊งอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า ดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นทักทายหมู่มวลเมฆพร้อมเสียงนาฬิกาปลุกที่ดังขึ้น ริโกะลุกจากที่นอน พร้อมบิดตัวไล่ความขี้เกียจ กลิ่นหอมของอาหารโชยมาจากห้องครัว ได้เวลากินข้าวเช้าแล้ว ริโกะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ก็มานั่งรับประทานอาหารเช้ากับคุณพ่อคุณแม่ วันนี้บนโต๊ะอาหารมีอาหารหน้าตาน่ารับประทานมากมาย ริโกะไม่ชอบกินผัก จึงมักเขี่ยผักในจานทิ้ง และริโกะยังเป็นเด็กที่กินข้าวน้อยมาก คุณพ่อคุณแม่พยายามให้ลูกสาวกินผัก และกินอาหารให้มากขึ้น แต่ก็เหมือนจะไม่ได้ผล เมื่อมาถึงโรงเรียน ริโกะดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆ สนุกกับกิจกรรมที่คุณครูนำมาสอน เด็กนักเรียนทั้งห้องหัวเราะเอิกอักชอบใจ เสียงกริ่งดังขึ้น บ่งบอกสัญญาณพักรับประทานอาหารกลางวัน นักเรียนในห้องต่างต่อแถวอย่างเป็นระเบียบ เพื่อรับประทานอาหารกลางวัน ริโกะรับถาดอาหารจากแม่ครัวใจดี วันนี้มีเมนู ต้มจืดหมูสับผักตำลึง ไก่ทอดชิ้นโตๆ และมีของหวานเป็นลอดช่อง ริโกะชอบกินลอดช่องที่สุด เด็กหญิงกล่าว ริโกะเริ่มตักอาหารเข้าปาก เด็กน้อยเลือกกิน กินแต่เนื้อสัตว์และของหวาน ไม่กินผักแถมเหลือข้าวไว้เต็มจาน ทำไมริโกะไม่กินผักล่ะ แล้วข้าวก็ยังเหลือเต็มจานอีกด้วย เพื่อนนักเรียนของริโกะถาม สายตาจ้องมองตำลึงที่เหลืออยู่ในถาดอาหารของริโกะอย่างงุนงง ไม่กินผักจะไม่แข็งแรงเอานะ เด็กหญิงกล่าว ผักไม่อร่อย ผักมันขม ริโกะทำหน้าเหยเก เมื่อเอ่ยถึงการกินผัก เด็กหญิงวางมาดและทำท่าเบ่งกล้ามให้เพื่อนร่วมโต๊ะดู ริโกะแข็งแรงไม่ต้องกินผักก็ได้ ริโกะกล่าวตอบเพื่อนในขณะที่เพื่อนๆคนอื่นๆ ทยอยนำจานข้าวที่กินหมด ไปเก็บอย่างเป็นระเบียบ เวลาพักกลางวันเป็นช่วงที่ริโกะชอบ เมื่อกินข้าวเสร็จ เด็กหญิงมักจะเดินไปซื้อขนมขบเคี้ยวที่ร้านค้าเป็นประจำ พร้อมด้วยน้ำหวานสุดโปรดอย่างนมชมพู หวานชื่นใจจัง เด็กหญิงพูดด้วยสีหน้ามีความสุข ในตอนบ่ายถึงเวลาสุดโปรดของเด็กๆ นั่นก็คือการดื่มนมโรงเรียนที่คุณครูประจำชั้นนำมาแจก แต่ริโกะเป็นเด็กที่ไม่ชอบดื่มนมโรงเรียน จึงแอบเอานมไปเทใต้ต้นไม้ในสนามเด็กเล่นเป็นประจำ นมโรงเรียนไม่อร่อย สู้น้ำหวานเมื่อตอนกลางวันก็ไม่ได้ เด็กหญิงคิดในใจ และแล้วก็ถึงเวลาเลิกเรียน คุณแม่มารับริโกะที่โรงเรียน เด็กหญิงเร่งเร้าให้คุณแม่ แวะซื้อขนมกรุบกรอบก่อนกลับบ้าน คุณแม่พยายามให้ริโกะงดขนม แต่เธอก็งอแงเสียทุกครั้ง เมื่อถึงบ้าน เด็กหญิงรีบแกะถุงขนม พร้อมดูการ์ตูนเรื่องโปรดอย่างมีความสุข อีกสักพักก็ถึงเวลารับประทานอาหารเย็นกับครอบครัว ริโกะกินข้าวได้น้อย แถมยังเขี่ยผักทิ้งอีกเช่นเคย เพราะอิ่มขนมที่เพิ่งซื้อมาเมื่อตอนเย็น คุณพ่อคุณแม่ได้แต่ถอนหายใจกับพฤติกรรมของลูกสาว ริโกะไม่กินผัก เลือกกินแต่สิ่งที่ตนเองชอบ เช่น ของหวาน ขนมขบเคี้ยว และน้ำอัดลม ในที่สุดกระโปรงนักเรียนของเด็กหญิงก็คับ ริโกะเริ่มอ้วน อาการฟันผุก็เริ่มตามมา คุณพ่อชวนริโกะไปออกกำลังกาย ริโกะกลับปฏิเสธทุกครั้ง เด็กหญิงยังคงกินขนมมากกว่าข้าว เธอรักในการกินของหวาน และบรรดาขนมขบเคี้ยวที่ปรุงรสด้วยโซเดียมในปริมาณมาก เช้าวันหนึ่ง ริโกะปวดท้องร้องโอดโอย คุณแม่เข้ามาดูอาการด้วยความเป็นห่วง ในวันนั้นริโกะจึงไม่ได้ไปโรงเรียน คุณแม่พาเธอไปโรงพยาบาล ริโกะร้องไห้จ้า ไม่อยากไปหาคุณหมอ เพราะกลัวเข็มฉีดยา เมื่อคุณหมอใจดีตรวจอาการของคนไข้ตัวน้อย จนทราบสาเหตุของอาการป่วย ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่เหมาะสม จึงเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วนและโรคท้องผูกในเด็ก อีกทั้งยังได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ซึ่งมีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย หนูริโกะไม่กินผักผลไม้และนม แต่กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทำให้ได้รับสารอาหารไม่ครบ5หมู่ ผักผลไม้มีไฟเบอร์ จะช่วยให้หนูขับถ่ายสะดวก ไม่ปวดท้องเหมือนวันนี้นะครับ คุณหมอกล่าว ที่น้องๆเห็นอยู่นี้ จะเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับโทษและอันตรายจากขนมขบเคี้ยว หากน้องๆสนใจก็สามารถเปิดอ่านตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวหมอจ่ายยาให้นะคนเก่ง คุณหมอหันมาพูดกับคนไข้ตัวน้อยด้วยความเอ็นดู คุณแม่ครับ เน้นให้ริโกะกินผักและผลไม้ที่มีกากใยจะช่วยให้ถ่ายสะดวกขึ้นนะครับ คุณหมอกล่าวกับคุณแม่ ริโกะงอแงโผเข้ากอดคุณแม่ เพราะว่าไม่อยากกินยา คุณหมอบอกว่าครั้งนี้ต้องกินยาให้หายก่อน แต่หลังจากนี้หนูต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่ และดูแลตัวเอง กินแต่ของที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำเยอะๆ ไม่กินขนมขบเคี้ยวเกินความจำเป็นนะครับ คุณหมอกล่าวด้วยน้ำเสียงใจดี ริโกะที่กำลังน้ำตาคลอ เอ่ยถามด้วยความสงสัย อาหาร5หมู่คืออะไรคะ คุณหมอตอบเด็กด้วยรอยยิ้ม เดี๋ยวหมออธิบายให้ฟังนะครับ อาหาร5หมู่ คือกลุ่มอาหาร5ประเภท ที่ร่างกายคนได้รับในแต่ละวัน ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็น และมีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ให้พลังงาน เสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง ทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้เป็นปกติ หมู่ที่1 โปรตีน ได้แก่ อาหารประเภทเนื้อสัตว์ ปลา ไข่ นม ถั่ว สาหร่าย และธัญพืช หมู่ที่2 คาร์โบไฮเดรต ได้แก่อาหารประเภทแป้ง ข้าวชนิดต่างๆ เผือก มัน น้ำตาล และขนมปัง หมู่ที่3 เกลือแร่ ได้แก่แร่ธาตุ รวมถึงพืชผัก ผักใบเขียว และผักที่มีผลสีต่างๆ เป็นต้น หมู่ที่ 4 วิตามิน ได้แก่ผลไม้จากธรรมชาติชนิดต่างๆ หมู่ที่ 5 ไขมัน ได้แก่ไขมันจากพืชและสัตว์ เนยและมาการีน ริโกะตั้งใจฟังคุณหมอใจดีอธิบาย เด็กหญิงรู้แล้วว่าต้องกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรต โปรตีน เกลือแร่ วิตามิน และไขมัน เลือกกินแต่ของที่มีประโยชน์ อีกทั้งต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย ร่างกายจึงจะแข็งแรง ต่อไปนี้ริโกะจะกินผัก ดื่มนม กินข้าว ให้เพียงพอแต่ความจำเป็นของร่างกาย ไม่เขี่ยผักทิ้งอีกแล้ว ริโกะสัญญาว่าจะกินแต่ของที่มีประโยชน์ค่ะคุณแม่ เด็กหญิงกล่าวกับคุณแม่ทันทีที่กลับถึงบ้าน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ริโกะเป็นเด็กที่กินผัก ดื่มนม ไม่กินขนมขบเคี้ยวและน้ำอัดลมเกินความจำเป็น คุณพ่อคุณแม่ก็ปลื้มใจ เมื่อคุณพ่อชวนไปออกกำลังกาย เด็กหญิงก็ไม่ปฏิเสธเหมือนที่ผ่านมา อาการท้องผูกก็เริ่มดีขึ้น ริโกะค้นพบแล้วว่า สุขภาพจะดีได้ เริ่มต้นจากพฤติกรรมการกินของเรานั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับนิทานเรื่องอาหาร5หมู่ของหนูริโกะ น้องๆทุกคนอย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะ ด้วยความห่วงใยจากพี่ผักนะครับ พี่ๆมาเล่านิทานให้ฟังทั้งทีเนี่ย ก็ไม่ลืมที่จะนำเกมสนุกๆมาให้น้องๆได้เล่นนะคะ flashcard ตัวนี้ค่ะจะช่วยให้น้องๆเนี่ยจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับอาหาร5หมู่อีกด้วย เป็นไงบ้างคะสำหรับนิทานที่พี่ๆนำมาเล่าให้ฟัง ได้ทั้งสาระและความบันเทิงใช่ไหมคะ แถมยังมีเกมน่ารักน่ารักสนุกสนุกมาให้น้องๆได้เล่นอีกด้วย หากมีโอกาสก็อยากจะมาเล่านิทานให้ฟังอีกนะคะ แต่วันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ